สวัสดีครับ วันนี้ช่อง MUTELU อยู่ที่วัดโป่งพรานอินทร์นะครับอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ที่วัดแห่งนี้ มีสถานที่ร่มรื่นนะครับ มีของศักดิ์สิทธิ์อยู่หลายอย่างเลยนะครับ สิ่งหนึ่งก็คือในในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ พระอาจารย์ พระมหารัตนะนะครับ เจ้าอาวาสก็จะได้มีการจัดงานบุญใหญ่ขึ้นมา คือหล่อพระพระรูปศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอีกองค์หนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาคุยกับ พระอาจารย์กันนะครับ พระอาจารย์มหารัตนะนะครับ
รัตนโชติ มหารัตนโชติ
ครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
สาธุเจริญพร
ครับ บอกบุญก่อนเลย บุญมหามงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อ้าวสาธุเจริญพรญาติโยมทั้งหลายก่อนอื่นก็ขอบอกบุญนะบุญหล่อพระบุญใหญ่
ครับ
นะวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางวัดนะจะได้จัดงานหล่อพระ หลวงพ่อ พระพุทธพรหมาเทวาประสิทธิ์
ครับ
หรือว่าหลวงพ่อดวงดี
ครับ
นะทำไมชื่อว่า พระพุทธพรหมาเทวาประสิทธิ์ก็คือพระที่พระพรหมกับเทวดาร่วมกันสร้าง
ครับ ครับ
โยมยุคนี้เป็นยุคของเทวดากับพระพรหมที่จะสร้างบุญสร้างบารมี
ครับ ครับ
รักษาพุทธศาสนาอีก สองพันห้าร้อย ปี
ครับ
ก็เลยตั้งชื่อว่าพระพุทธพรหมาเทวาประสิทธิ์
ครับ
หรือหลวงพ่อดวงดี
ครับ
นะต่อไปใคร รู้ว่าตัวเองดวงไม่ดีดูแล้ว หมอดูทำนายทายทักว่าดวงไม่ดีโยมให้กลับมาไหว้หลวงพ่อองค์นี้กลับไปจะได้ดวงดีหรือว่าให้มารอดจะสร้างวิหารอยู่ข้างหน้าวัดโยมเข้ามากราบหลวงพ่อ
ครับ อันนี้จะประดิษฐานอยู่หน้าวัด
หน้าวัด
ครับผม
คือมาไหว้ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
ก็คือเวลามาปุ๊บดวงไม่ดีลอดฐานหลวงพ่อไปเลยลอดหลวงพ่อปุ๊บกลับไปดวงดีอ่าจะได้เป็นดวงดีตั้งแต่ต้นปี
ครับ งาน งานจะเริ่มยังไงครับพระอาจารย์
งานจะเริ่มรอวันที่สามสิบเอ็ดธันวาตอนเที่ยง
ครับ ครับ
แล้ววันที่หนึ่ง มกราสองห้าหกแปดจะฉลองโยมคือสร้างวันเดียวให้เสร็จ
ครับ
นะให้สำเร็จทันใจสร้างวันเดียวให้เสร็จแบบหลวงพ่อทันใจ
พระพระอาจารย์ครับ ประดิษฐาทำไมถึงอ่าหน้าหน้าตักกว้างเท่าไหร่ครับ
หน้าตักสิบหกนิ้ว
สิบหกนิ้ว
สิบหกนิ้วทำไมสร้างสิบหกนิ้วก็สิบหกชั้นฟ้า
ครับ
เทวดากับพระพรหมมาช่วยกันสร้าง
ครับ
แล้วก็สิบหกนิ้วเนี่ยเลขสิบหกเป็นเลขโสรสเลขมงคลเลขเงินเรื่องทอง
ครับ
นะ
และอ่ามีใครมา ว่าอาจารย์แผ่นพระอาจารย์ให้พระอาจารย์เหมือนกันครับ
อ๋อมีมีอาจารย์แผนให้ก็มีพระอาจารย์มีหลวงปู่ทูบ
ครับ
นะมีอาจารย์ดิเรก
ครับ
วัดหนองทราย
ครับ
แล้ววันนั้นก็เดินทางไปหาพระอาจารย์สุริยัน
ครับ
แล้วก็เดินทางไปหาหลวงปู่ศิลา
ครับ
แต่คือว่าหลวงพ่อดวงดีโยมใครมาร่วมบุญก็ดวงดีตั้งแต่ต้นปีใครมีโอกาสก็สร้างชื่อว่าหลวงพ่อดวงดีนะใครดวงไม่ดีก็
ครับผม ใครจะมาฝากอามาจะ
มา
ร่วมซื้อแผ่นทอง
ได้ซื้อแผ่นทองได้นะหรือมาบูชาเหรียญ
ครับ
เหรียญหลวงพ่อดวงดีรุ่นแรกนะโยมชื่อว่าเหรียญหลวงพ่อดวงดี
ก็ทางวัดสร้างเองร้อยเปอร์เซ็นต์
สร้างวัดร้อยเปอร์เซ็นต์โยมไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ
พระอาจารย์ครับวัตถุมงคลของทางวัดที่พระอาจารย์มาเป็นเจ้าวาดที่นี่สร้างเอง
สร้างเอง สร้างเองทั้งหมดสร้างกับมือเพราะก่อนบวชพระอาจารย์เป็นช่างหล่อพระ
เอ้า เป็นช่างหล่อพระ
ช่างหล่อพระ
ที่ไหนครับลงเป็นมีฝีมือเหมือนกัน
ใช่เขา
ชื่อลงหล่อ
ชื่อลงหล่อเขาเรียกสุพรรณเรียกตาดำลงบ่อตาดำ
ลงหล่อตาดำ
เออรู้รู้จักกันทั้งสุพรรณ เนี่ยที่ที่ตั้ง
ใครจะมาเรียกทุนถุงแพงๆนะครับไม่ต้อง
หล่อพระ ไม่ต้อง สร้างเองหมด
<laughs> แทบจะเททองหล่อเองได้
เททองเองหล่อเองเลยไม่มีในหน้าทั้งหมดหล่อเอง
ครับ อ้าวอย่างกับหนูกินนมแมวเครื่องรางอันเรื่องชื่อของวัดแห่งนี้ มันยังไงกัน
เอาหนู หนูดูดนมแมวประวัติก็คือ ลูกศิษย์คนหนึ่งเขาบอกว่าอาจารย์สร้างแมวให้หนูหน่อย
ครับ ครับ
หนูไปสร้างแมวแบบญี่ปุ่นแมวแมวกวักแบบญี่ปุ่น
ครับ
ก็ถามว่าทำไมต้องสร้างแมวบอก ตอนนั้นปีสองพันห้าร้อยสามตรงกับปีชวด
ครับ
ก็บอกทำอะไรมันชอบพลาด
ครับ
มันชวดไปหมดสร้างแมวไว้เพื่อ จะตับปบอบหนูมันจะได้ไม่พลาด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอหยุดแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้พระอาจารย์หยิบขึ้นมาในคลิปนี้เลยจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
รุ่นหนึ่งกับรุ่นสองรุ่นสองอยู่ไหนอาจารย์ได้พกมาปะ
นอกจากหล่อพระแล้วนะครับที่นี่ยังเรื่องชื่อเรื่องเครื่องรางที่เป็นอะไรนะครับ
หนูดูดนมแมว
ครับผม
เนี่ยลูก
หนู
หนูดูดนมแมว
เป็นรูปนี้เลย
รูปนี้เลย
พระอาจารย์คิดได้ยังไงครับ
ลูกศิษย์บอกให้พระอาจารย์บอกอาจารย์สร้างหนูสร้างแมวให้หนูหน่อย
ครับ
แมวแมวกวักแบบญี่ปุ่น
ครับ
พระอาจารย์ก็ไปดูข้อมูลอ้าวแมวกวักแบบญี่ปุ่น ตัวมันอ้วนไม่ชอบ
ครับ
ก็เลยไปศึกษา ข้อมูลก็อ๋อ คนอียิปต์นับถือแมวเป็นเทพเจ้า
ครับ
พระอาจารย์ก็เลยออกแบบเป็นแมวอียิปต์
ครับ
แต่ลงอักขระด้วย ของไทย
อันนี้นะครับเป็นโรงปะเป็นมีมีประสบการณ์ในการปั๊มพระ
ไม่ไม่ประสบใช่
พระอาจารย์เนี่ยนะ อักขระเลขยันต์นี้พระอาจารย์อ่านออก
ออก
อันนี้ลงลงอะไรบ้างครับฟังนะครับนี่ผมเจอมาเจอ
ก็คือ เมตตาค้าขายโชคลาภนะ
ครับ มีอ่ามีมีท่องให้ฟังนิดหนึ่งไม่ได้ลองภูมิ
ปาสะอุชาอุมลุมปตุมังมะมะ
ปาชะ
อุมลุม
อุมลุม
ปตุมังมะมะ
ปทุมมังมะมะ
อืม
ครับ
เมตตาค้าขายบอกคาถาไม่ต้องแปลถ้าแปลแล้วจะไม่ขลัง
ไม่จำเป็นต้องรู้ความหมายนะครับอ่าแล้วแต่แล้วลงอะไรต่อ
ใช่ แล้วพอไปศึกษาข้อมูลต่อ ก็ไปเจอข้อตำราโบราณอีกเรียกว่าหนูดูดนมแมว
ครับ เป็นตำราทางทางเหนือ
ทางอีสานก็มี
ทางอีสานก็มี
เคล็ดลับก็คือสมัยโบราณเขาว่าพระองค์ไหนที่สำเร็จวิชาเมตตาสูงๆนะสามารถเสกหนูให้ไปดูดนมแมวได้ โดยที่แมวไม่กัดหนูถือว่าองค์นั้นสำเร็จเรื่องเมตตา
ครับ ครับ
ก็คือทำศัตรูให้เป็นมิตรกันหนูกับแมวไม่ถูกกัน
ครับ
พระอาจารย์ก็เลย เสกทำบอกแบบมาให้เป็นหนูดูดนมแมว
ครับด้านหลังเป็นยันอะไร
ด้านหลังเป็นยันเมตตา
เมตตาอ่านว่าอะไรครับไม่ได้ลองภูมิ
ก็เนี่ยครับปาสะอุชาอุมลุมปตุมังมะมะ แล้วก็เนี่ยปาสะอุมชุมอุมลุมปตุมังมะมะ
ครับพระอาจารย์ไปศึกษาไปศึกษาอักขระเลขยันต์ตอนไหน
ก็ศึกษาได้ไม่เยอะไม่ต้องเยอะเอาแค่
เอาเอาเอาแค่หัว
เอาแค่หัว
ครับ
ครูพักรักจำ
ครับ
แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจก็ถามหลวงพ่อดุยวัดหนองผักนาคครูบาอาจารย์
ครับ พระอาจารย์ปั๊มเองเหรอครับอันนี้
นี่จ้างกับปั๊ม
จ้างเอาปั๊ม
แต่เราออกแบบเองทั้งหมด
ถ้าออกแบบเองทั้งหมด
ถ้าทำเองเดี๋ยวสงสารแม่ค้า
เดี๋ยวเดี๋ยวสงสารโรงงาน
ไม่ได้
สงสารโรงงานว่าเขาทำไม่ได้พระอาจารย์
เขาทำก็จะไม่นั่น
พระอาจารย์ใช้มวลสารอะไรบ้าง
ก็ครั้งแรก ใช้ลกแมว ตัวเองบอกตรงนะไม่มีความรู้ พอดีลูกศิษย์เอาลกแมวมาให้เสก
ครับ
ก็เลยถามเขาว่าเอาโยมลกแมวดีไหมบอกอาจารย์ลกแมวมันดีทางเมตตา ความเชื่อของไทยมีทางเมตตาโชคลาภค้าขายดี
ครับ
พระอาจารย์ก็เลยเอาเอา
บทบทเป็นมวลสาร
บท บทลกแมว มาเก้าตัว
ครับ
บทแต่ในนี้เป็นแมวเก้าชีวิตจะได้จนยากแมวเก้าชีวิตตายยากไอ้รุ่นนี้จนยาก
ครับ ครับ พระอาจารย์พระอาจารย์เดี๋ยวก่อนทำไว้กี่รุ่น
ทำสองรุ่น
อันนี้รุ่นสองแล้วเหรอ
รุ่นสองรุ่นแรกรุ่นแรกองค์ใหญ่นะแล้วนี่รุ่นรุ่นเล็กนะแล้วองค์รุ่นสองจะจะเล็กลง
ครับรุ่นแรกองค์ใหญ่เหรอ
รุ่นแรกองค์ใหญ่
นี่นะครับ
ประสบการณ์จากทำไมต้องสร้าง ให้ใหญ่เพราะไม่ต้องการให้โยมพกแขวนคอเพื่อจะว่าเดี๋ยวเจ้าพระเป็นพระไปสร้างอะไรให้แขวนคอ
ครับ อ่า
เป็นเครื่องรางให้โยมใส่กระป๋องตังเวลาค้าขายเคาะ
เคาะ
เคาะบอกวันนี้ให้ขายดิบขายดีนะช่วยค้าขายขาย
ครับ
เรียกลูกค้า
ฉมัง
ฉมัง คนถูก คนถูกรางวัลที่สองก็มีแล้วอยู่ที่วัดป่าเลไล
ครับ
คนถูกรางวัลที่สี่ก็มีแล้วอยู่ที่
อันนี้
บางปะมา
ครับ
แล้วก็อยู่ที่อำเภออู่ทอง
พระอาจารย์ครับพอออกในนี้แล้วเนี่ยได้ออกมากี่ออกรุ่นแรกออกมากี่องค์
รุ่นแรกออกมา ห้าร้อยองค์
ห้าร้อยองค์หมด
หมดทุกวันนี้หาไม่มี
รุ่นสอง
รุ่นสองออกมาพันองค์
พันองค์
ก็เหลืออยู่ประมาณสักสามสี่ร้อยองค์
นี่นะครับผมจะถามนะครับว่าเอาไปทำบุญอะไร
เอาเพื่อจะเอามาสร้าง สมทบทุนสร้างวิหารพระสังฆจายองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับ
เพราะวัดนี้สร้างกำลังสร้างพระสังฆจายองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่เป็นเนื้อทองเหลือง
ครับ ครับ
ตอนนี้กำลังสร้างวิหารครอบนะก็จะเป็นสมทบทุนสร้างวิหารพระสังฆจาย
ครับ ครับผม
โยมท่านใดสนใจนะโยม ลองได้อ่าลองเอาไปบูชาดูจะดูซิว่าจะ
ไม่ได้บริบูชานะลองเอาไปติดตัว
อืม
แต่ใครบอกว่าบูชาแมวเดี๋ยวคนบอกว่าเอาไปพกติดตัวเอาไปใช้ดู
เอาไปพก เอาไปใช้อ่า
ครับผม
มันเป็นเครื่องราง
เขาบอกว่าพกตัวนี้แล้วทวงหนี้ได้หรอ
ได้ มี มีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งอยู่ที่ลานลานสักอุทัยธานี
ครับ
มีอาชีพปล่อยเงินกู้ ลูกศิษย์มีลูกหนี้กู้ไป สองแสน แล้วก็หายไปเลยสองปีติดต่อไม่ได้ พอเขามาบูชาหนูดูดนมแมวไปก็อธิษฐานในใจว่าขอให้ ลูกหนี้เอาเงินมาคืนบ้างถ้าลูกหนี้เอาเงินมาคืนแล้วจะเอาไปเลี่ยมทอง
ครับ
สรุปผ่านไปสามวัน ลูกหนี้เอาเงินมาคืนเฉยเลย โยมก็เลยเอาไปเลี่ยมทอง
อาจารย์ครับ มันมีคติธรรมคำสอนในหลายคนจะตั้งข้อ ตั้งข้อดราม่า
ใช่
ว่าพระว่าเฮ้ยทำเครื่องลงเครื่องรางอันนี้มันมีคติธรรมคำสอนสอนฝากไว้เนี่ยฟังไว้นะครับ
ก็นี่ ก็คือการให้อภัยก็แบบที่พระอาจารย์บอกแต่ต้นคือหนูดูดนมแมวมันเป็นเรื่องเมตตาคนเราให้มีเมตตาต่อกันเยอะๆโยมดูอย่าง
เอาศัตรูมาเป็นมิตร
ใช่
ครับ
จากแมวกับหนูไม่ถูกกันเนี่ยเอามาอยู่ด้วยกันหนูดูดนมแมวเนี่ย เรา ให้เป็นมิตรต่อกันไว้อะไรอภัยให้กันได้ก็อภัย จะไปถือโทษโกรธกันมันไม่มีความสุขหรอก ถ้าโยมเคืองคนนู้นโกรธคนนี้นะโยมไม่มีความสุข
ครับ
เมตตาต่อกันเยอะๆนะโยมรู้ขนาดเครื่องรางเนี่ยนะ
ครับ
หนูดูดนมแมวมิตรกับศัตรูยังอยู่ด้วยกันได้นะพอมารวมกันปุ๊บนะโยมเอาไปรวมกันได้นะเมตตาเกิดขึ้นกับโยมที่เอาไปติดตัว
นี่นะครับร่วมบุญกับทางวัดนะครับ เอาเงินไปใช้จ่ายในงานวัดทั้งทั้งทั้งสิ้นนะครับพระอาจารย์เป็นเจ้าวาดเนี่ยค่าน้ำค่าไฟที่นี่เท่าไหร่ฟังไว้นะครับ
หนึ่งหมื่นบาท
สำคัญ นะ
หมื่นหมื่นอัพบางเดือนหมื่นสองหมื่นห้าแต่หมื่นอัพแน่ๆ
อันนี้เป็นภาระนะครับของเจ้าวาด
ใช่
ถ้าไป รับกิจนิมนต์เนี่ยต้องไปกี่งานถึงได้ หมื่นหนึ่ง
โยม
ทำตรงๆตรงเลยถ้ารับกิจนิมนต์ทำบุญบ้านเขาใส่ซองเท่าไหร่
โยม สามร้อยห้าร้อย
อ่า อ่าตรงๆเลย
อ่า
แต่ต้องมาจ่ายค่าไฟเท่าไหร่
ซองพระพุทธแยกเฉพาะ
ครับ
ค่าน้ำค่าไฟซองละยี่สิบบาท
อ่า
แล้วค่าน้ำค่าไฟเดือนเท่าไหร่ อ่าเดือนค่าน้ำค่าไฟเดือนนึงก็หมื่นกว่าบาท
เป็นแบบนี้ทุกวัดในประเทศไทยนะครับเพราะว่าวัดต้องหาต้องดิ้นรน
ต้องดิ้นรน
เผลอๆถ้าไม่มีนะโดนตัดไฟเหมือนเขาเหมือนเขาเหมือนกัน
ใช่แน่นอน
เออ
ทีนี้ก็จะพระเจ้าวาดบริหารงานไม่เป็นไงไฟโดนตัด
คือ คือถ้าเจ้าวาดไม่มีวิสัยทัศน์ในเรื่องการหาปัจจัยมาจ่ายนะครับ
ใช่
ชาวบ้านได้
ใช่ชาวบ้านเขาก็ว่า
สร้างวัตถุมงคลไอ้พวกอีกพวกหนึ่งดราม่าอีก
ใช่
<laughs> แล้วจะเอายังไงกัน
ทุกวันนี้โยมดราม่าเรื่องวัตถุมงคลเยอะ นะโยมถ้า
ครับ
ถ้าของพันนี้ไม่มีจริง โยมจะไปอ่านประวัติหลวงปู่สุข หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเงินดูประวัติแต่ละองค์ที่โยมที่ท่านสำเร็จแล้วเนี่ยปลุกเสกเป็นยังไง
ครับ ครับ
อ่าหลวงหลวงปู่สุขใช่ไหมเสกหัวปีให้เป็นกระต่าย
ครับ
โยน ลงไปในคลองเป็นจระเข้
ครับ
อันนั้นประวัติเขาไปเห็น หรือว่าเห็นจะจะคือหลวงพ่อจง
วัดหน้าต่างนอก
วัดหน้าต่างนอกที่เสกน้ำมนต์
ครับ
ใช่ไหมที่ ใส่ขวดได้เลย
ครับ
เออนั่นนะถ้า ใครคิดว่าของพันนี้เป็นเรื่องไร้สาระก็คงจะไม่มีประวัติให้เราอ่าน
ถ้าถ้าใครคิดว่าไร้สาระไม่ต้องมา แต่เมื่อไหร่ทุกข์ขึ้นมาเรื่องทวงหนี้เรื่องตามหนี้นี้
มา
ครับ
ดูดูดนมแมว
หนูโดดนมแมวนะครับอันนี้ผม
อืม
เออ
แล้วก็นี่คือประสบการณ์นะโยมไม่ได้ว่าคุยโม้คือเขาประสบการณ์แล้วเขาถึงมาเล่าให้ฟัง
ครับ พระอาจารย์ครับผ้าป่ากฐินนี้ไม่พอใช้ทั้งปี
ไม่พอเพราะเราต้องก่อสร้าง
ต้องก่อสร้างต้องพัฒนานะครับถ้าไม่สร้างญาติโยมก็มาเอาว่าอีกแล้ว
ก็ว่าอีกแล้ว ถ้าไม่ก่อสร้างเขาก็ว่าลำ
ถ้าไม่ก่อสร้างไม่มีโบสถ์ไม่มีนู่นไม่มีนี่
ใช่
ไม่พัฒนา
ไม่พัฒนาไม่มีวิสัยทัศน์
ครับ
ก็สร้างมากไปก็ สร้างอะไรอีกแล้วเงินที่ไหน
<laughs> คือโดนทั้งขึ้นทั้งล่อง
ใช่
ครับ
เป็นพระอยู่ลำบากนะโยมใครว่าเป็นพระสบายลองมาบวชดู
ครับ อ่ะพระอาจารย์ครับทุกวันนี้อาบน้ำมนต์ตั้งแต่กี่โมงยันกี่โมง
ก็อาบตั้งแต่เจ็ดโมงคือตั้งแต่ตะวันขึ้น
ตั้งแต่ตะวันขึ้นเคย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 มาเข้าคิวรอเนี่ย
ไม่เคยเพราะเพราะวัดนี้ไม่เคย
ยังยังไม่ได้รับความนิยม
ก็มีแต่บอกต่อ
<laughs> ครับ
เราไม่มีงบที่ว่าจะต้องเป็นประชาสัมพันธ์ทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้
ครับผม
บอกตรงๆคือเราไม่มีงบประชาสัมพันธ์
พระอาจารย์วัดนี้มีที่กี่ไร่
ยี่สิบสามไร่
โรงเรียนนี่เป็นที่วัดนะ
ที่วัดวัดครึ่งหนึ่ง แบ่งสนามฟุตบอลคนละครึ่ง
คือใครที่บอกว่าวัดสร้างโน่นสร้างนี่นะครับวัดเขาสร้างโรงเรียนก่อน พระอาจารย์โรงเรียนนี้พระอาจารย์มีส่วนและมีส่วนร่วมในการทอดพระป่ากี่ครั้ง
ทุกปีที่ที่ที่โรงเรียนก็จัด พระอาจารย์ก็ช่วยทุกปีก็ทอดทุกปีนะ
เออ
แล้วทุกวันนี้ก็รับอุปการะโรงเรียนค่ารถโรงเรียนอีกเดือนละสามพัน ค่ารถรับส่งนักเรียน อีกห้าเดือน เดือนละสามพัน
เดือนสามพันก็หมื่นห้า
ใช่
ถ้าใครพวกดราม่าพระนะครับว่าทำนู่นทำนี่นะครับ ลูกหลานชาวบ้านทั้งนั้น
ลูกหลานชาวบ้านทั้งนั้น พระอาจารย์ไม่ใช่คนพื้นที่คนที่อื่นแต่ก็สงสารเด็กที่ต้องเดินไปเดินมาจ้างรถ
เออเออ เออ
รับส่ง
เป็นรถรถสองแถว
รถสองแถว
รับส่งนะครับนักนักเรียนมีเท่าไหร่ตอนนี้
รับส่ง นักเรียนมีอยู่ประมาณห้าสิบคน
แต่ก่อนนู้นเยอะกว่านี้นะครับ
ใช่แต่ก็ไปเรียนในเมืองกันหมด
ครับผม
เนี่ยแล้วก็แจกทุนไปปีที่แล้วก็แจกทุนไปหมื่นหก
ครับ นี่เป็นสิ่งที่วัดทำนะครับ ไอ้ที่ศาลาใหญ่ๆเยอะๆเนี่ยเขาทำอย่างอื่นให้เสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยสร้าง
ใช่
ครับ
เราค่อยสร้าง
ครับ
นี่ก็ญาติโยมท่านใดมา ไหว้สังกัจจายองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
นะนะเป็นเนื้อทองเหลืองนะโยมถ้ามีโอกาสก็แวะเข้ามานะกำลังก่อสร้างอยู่
ครับ ครับ เดี๋ยวเราจะไปทำคลิปแนะนำวัดที่นี่นะครับ วัดที่นี่มีเรื่องราวเยอะนะครับ โดยเฉพาะโป่งพรานอินทร์อันนี้สำคัญมากนะครับ เป็นตำนานเลยนะครับ ส่วนประวัติของหลวงพ่อนะครับ บวชแก้บนสิบห้า เจ็ดวัน
เจ็ดวันตั้งใจบทก็เจ็ดวัน
ตั้งใจบวชเจ็ดวันลืม เป็นยี่สิบห้าปี
แต่ยังไม่ได้เริ่มนับ
<laughs> นี่แหละครับ คือมาคุยกับพระเนี่ย ถามได้ถามสารทุกข์สุขดิบได้นะครับ เพื่อเป็น เป็น เป็นความรู้เป็นสติของญาติโยม พระอาจารย์ครับ ปีนี้มีพระกี่องค์ครับ
ปีนี้มีพระตอนนี้มีอยู่พระอยู่ แปดองค์
เฮ้ย โอ้โห ที่นี่ยังรุ่งเรืองอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าสวดศพนี่ผมวัดวัดเดียวจบ แต่ถ้าเป็นวัดอำเภออื่นจังหวัดอื่นนะครับ สามสี่วัดถึงจะได้งาน พระอาจารย์ที่นี่มีเมรุแล้วครับ
มีแต่กำลังก่อสร้างของเก่าก็พังเริ่มพังแล้วกำลังสร้างใหม่
ครับผม
ของเก่าเวลาน่ะฝนตกน้ำท่วมเผาศพไม่ได้ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการสร้างอยู่
พระอาจารย์เก็บไว้เผาตัวเองหรือเผาชาวบ้าน
โอ้ยเผาตัวเองเลย ยางเส้นเดียวก็ใช้ได้แล้ว
คือที่พระทำเนี่ยนะครับ ไม่มี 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 ไม่มีประโยชน์ของพระอาจารย์เลย นอกจากตัวเอง
ไม่มีเลย สร้างไว้ให้ชาวบ้านทั้งหมด
ครับ
ของตัวเองไม่มีอะไรเลย
ครับ นะครับ สาธารณประโยชน์ใน คือเขาใช้ประโยชน์จากที่วัดหมดเลย
ใช่
พระอาจารย์ที่นี่มีถ้วยชามให้ญาติโยมยืมมีไหม
ยืม
มีอีก
มีทุกอย่าง
คือ
แล้วทำบุญไม่มีกำหนดว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มี แล้วทำบุญที่นี่ ไม่เคยกำหนดว่าเป็นคืนละไม่มีแล้วแต่ทำบุญโยม สามคืนให้สองพันก็มี ไม่มีพันห้าก็เอา
ครับ คือนี่นะครับ หน้าที่ของวัดของพระในชุมชนนะครับ มีมากกว่าวัดนะครับ มี มีถ้วยชามให้ยืม คืนครบไหม
ก็โยมเช็คกันเองผมคงไม่โกงวัดหรอก
โยม โยมเช็คกันเองนะครับ อันนี้นะครับ คือ คือคนที่โลกสวยนะครับ มาศึกษาวัดในต่างจังหวัดในบ้านนอกนะครับ มีทุกอย่างมาที่วัดหมด
ได้หมด
จากงานบวชงานแต่งงานศพ
งานศพ
ที่วัด
ตายไม่มีโรงมาเอาฟรี
ให้อีก
ให้อีกข้าวสารไม่มีบอกนี่จะจะเป็นเจ้าภาพให้งานศพ
หลวงพ่อทำนาครับ
ขอเขาพระเป็นผู้ขอ
นี่นะครับ
คนใจบุญยังมีอยู่เยอะ
ใครอยากจะมาร่วมบุญกับพระอาจารย์นะครับ ก็วันที่ สามสิบเอ็ด
ใช่
กับวันที่หนึ่ง
ใช่กับวันที่หนึ่ง
ปกติพระอาจารย์จัดสวดมนต์ข้ามปีทุกปี
ทุกปีปีนี้ก็เลยจัดเป็นกรณีพิเศษคือกลัวโยมจะเหงาก็เลยหล่อพระอยู่เป็นเพื่อน
รอพระ รอพระก็
คืออยู่เป็น อยู่เป็นเพื่อนช่างขัดแต่งพระไปด้วย
ครับแล้ว
แล้วก็จะได้สวดมนต์ข้ามปีไปด้วย
ครับผม นี่ปีหนึ่งมีคนมาเยอะไหมครับ
ก็ปีนี้ก็ประมาณสักห้าสิบหกสิบคน
ปกติเขาไปที่วงเล่ากันนะครับ
ไปวงเล่าหรือวัดใหญ่ๆไปไปวัดที่ดังๆอย่างนี้
ครับ ครับผม
ในนี้ก็จะอาศัย ญาติโยมที่อยู่ในชุมชนที่จะมาร่วมอันนี้กันสวดมนต์ข้ามปี
ครับ เป็นตรงตรงนี้เป็นคนไทยทรงดำไหม
ใช่ครับบริเวณแถวนี้แบ่งครึ่งคนหนึ่งเป็นคนไทยอีกส่วนหนึ่งเป็นลาวเวียง
เราเวียง
ใช่ดอนคา
เราเวียงดอนคานะครับ
อืมลาวเวียงดอนคาส่วนหนึ่งก็ ต้นตระกูลอยู่แถวอำเภอแถวตำบลดอนคา
พระอาจารย์แถวนี้ก็มีจุดจุด บั้งไฟไหม
ใช่ที่ดอนคา
บังแล้วก่อนเดือนมีนาหรือปลายเดือนกุมภา
เดือน จุดบั้งไฟจะจุดเดือนหกวันวิสาขะ ก็เดือนหกเดือนพฤษภา
คือถ้าใครอยู่ในภาคกลางนะครับที่ที่บ้านดอนคาอำเภออู่ทอง
ใช่
เขามีบุญบั้งไฟ
จัดยิ่งใหญ่เหมือนกันน่ะจัดยิ่งใหญ่แบบเดียวภาคอีสานเลย
ลักษณะเดียว แบบยิ่งใหญ่เดียวกับภาคอีสานนะครับที่วัดไหน
ใช่ ที่วัดดอนคา
ที่วัดดอนคานะครับก็ห่างจากไกลไม่ไม่ไกล
ห่างจากนี่ประมาณสักสิบกิโล
สิบกิโลนะครับรายงานนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมารายงาน วันนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะคุยกับประวัติของพี่อาพระอาจารย์อันนี้พระอาจารย์อายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้อายุห้าสิบเอ็ดปีหน้าเขาห้าสิบสอง
ลืม บวชตอนอายุยี่สิบห้า ลืมศึกลืมเดี๋ยวผมจะคุยนะครับว่าตัดชุดเตรียมศึกกี่ครั้ง เตรียมศึกยังไงแต่ไม่ได้ศึกเนี่ยนะครับก็เจอกันนะครับวันที่สามสิบเอ็ดธันวา
ใช่
ขอบพระคุณมากครับกราบนมัสการครับอันนี้พระอาจารย์ผมขอได้ไหม
อาสาธุสาธุ ได้เตรียมไว้อยู่แล้ว
โอ้โหนี่นะครับเดี๋ยว นี่ขอเลย ใช้ใช้ทางไหนครับพระอาจารย์
ได้ทุกอย่าง งานเงินเมตตาค้าขาย
ขนลุกเลยเว้ย ไม่ใช่หน้าหนาวนะขนลุกตามตามพิเศษเลยเนี่ยขนตั้งเลย
เคล็ดลับการใช้หนูดูดนมแมว
ครับ
โยมได้ไปปุ๊บต้องพกติดตัว
ครับ
วัตถุมงคลของอาจารย์เหมือนกับ เงินสดก็คือต้องถ้าเอาไปบ้านไม่เกิดประโยชน์ต้องพกติดตัว
แล้วพระอาจารย์เรียกผมใช่เหรอ
ต้องพร้อมใช้เลยเพราะเอาไปเคยแล้วไปแตกก็เลยเลี่ยมไม่เลย
นี่นะครับที่นี่นะครับเขาเลี่ยมพร้อมใช้ถ้าไม่ใช้ก็ฝ่ายแฝงได้ไว้ในรถติดตัวไว้
ใช่ใช่ ย้ายห่างสัก แขนช่วงแขน
เอา อันนี้เป็นพวงกุญแจได้นะครับ
ได้
ได้ทุกอย่างนะครับ
พกได้ทุกที่
นี่นะครับต้องขอบพระคุณ
อันนี้ รุ่นหนึ่งเลย
รุ่นหนึ่งเลย ให้รุ่นหนึ่งด้วย
ใช่
โอ้โหขน stand up เลยเดี๋ยวประคุณขอให้ลูกหนี้ที่กู้ยืมเอามาคืนผมด้วยนะครับ
เคล็ดลับ
หกหลัก
เคล็ดลับการบูชาหนูดูดนมแมว
ครับ ครับ
โยมตั้งนะโมสามจบ
ครับ
อยากได้อะไรเคาะเลย
เพราะ
เคาะเคาะเบาๆแล้ววันนี้ต้องมาเสี่ยงดวงนะมีโชคมีลาภนะมีโชคมีลาภ เดี๋ยว พ่อจะเลี้ยง
ครับ
ที่ชอบนะไก่ เค เอฟ ซี พิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์ ปลา
ขนาดนั้นเลย
ปลาทอดปลาทูทอด ไก่ทอด ปลาหมึกย่าง ขนมพวกเลพวกฮานามิก๊อกแก๊ปเลยนะแล้วก็ทองหยิบทองหยอด
นี่นะครับ มานะมาวัดนี้นะครับ ครบเครื่องเรื่องทั้งทำบุญทำทานทั้งสายหมู่ ถ้าถ้าใครอยากทำทานนะครับช่วยหลวงพ่อนะครับจ่ายค่ารถนักเรียน
จ่ายค่ารถนักเรียนแล้วก็หลวงพ่อก็เลี้ยง อาหารกลางวันเด็ก
เอ้า
เลี้ยงด้วย
ทำกับข้าวเลี้ยงอีก
ก็ทำไม่ทำเอาตังค์ให้
อีกร้อยอีกห้าสิบคนเป็นสวัสดิเป็นเป็นสวัสดิการทางวัด
ห้าสิบคน ใช่
นี่นะครับตรงนี้
จะเลี้ยงจะเลี้ยงเด็กทุกวันพระ
จะเลี้ยงเด็กทุกวันพระ
ใช่ ถ้าเลี้ยงทุกวันไม่ไหวไม่มี
ไม่มีทุน
ใช่
ไปกิจนี้พระอาจารย์แถวนี้เขาใส่กิจนิมนต์เขาใส่ซองเท่าไหร่
ก็สามร้อยสองร้อย
คือไม่ได้ไม่ได้ว่านะครับคือเป็นเขาถ่ายตามฐานะของคนที่นี่
ใช่ โยมอย่าคิดว่าสามร้อยสองร้อยมันบาง
มันน้อยนะครับ
บางคนคิดน้อยแต่โยมลองคิดดูว่า
มัน
พระเก้าองค์เป็นเงินเท่าไหร่สองพันสองพันทำงานกี่วันถึงจะได้สองพัน
ครับ ครับ นี่เขา
ก็แล้วแต่โยมไม่ได้กำหนดว่าจะ
เงิน เงินที่ถวายมาไม่ได้ไม่ได้เข้าพกเข้าห่อนะครับคืนกลับไปสู่ลูกหลานญาติโยม
ใช่
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยถึงตำนานวัด บอกโป่งพรานพระอินทร์เดี๋ยวเราจะไปคุยกันตรงว่าตรงไหนเขาเรียกว่าโป่ง
โป่งพานอิน โป่งพาน
โป่งพรานอินทร์วัดนี้ผมชอบตรงนี้นะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับกราบนมัสการครับ